Can you give
ถ้ายิงสวยเย้
บอกแล้ว
Last player standing.
ก็เรื่องของมึงเลย
ได้นะเก็บเก็บไปนี่แหละ
ไอ้น้องไอ้น้องหัวขาว
ใครหัวขาวกูโอเคมันหัวขาวสองคน
เออปล่อยที่นั่นบ้าไว้
ลองพี่โรสดิ
ไม่ดึงกลับมาแล้ว
เซฟเซฟกูขอโทษนะแต่ว่า
แต่แต่มึงมึงดึงกลับมามึงเลยคอน
One enemy remaining.
เออมันก็ยังได้นะ
One enemy remaining.
เนี่ยถ้าแชมเบอร์แม่งยังล็อกมิดอยู่ไอสัตว์ปัญญาอ่อน
Last player standing.
Like I never left.
Spike down A.
Sorry ป่ะ
กูหายไปไหนวะเหี้ยมันเก็บเลยเหรอ
Standing.
กูกูก็เป็นเมื่อวาน
เดี๋ยว
แต่เราพลิกสู้ไม่ได้นะ
เออไม่มีใครแล้วใกล้ๆมันจะ
กูปล่อยเลย
Spike down B.
เชื่อเลยดิ
One enemy remaining.
สแกน
That's done. Quick break. What's this?
ก็ดีกันเลยไปแล้วจ้าไปจ้าไปแล้วจ้าตามมาไปแล้วเอานะไม่เอา
Switching sides.
กลัวกลัว
แต่ได้ละเพื่อนมันดันออกมาล็อกนี่
สวย
ครับ
One enemy
เป็นเมื่อกี้
เออเออ
ซ้ายซ้ายครับ
Last player standing.
ไม่ใช่